สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่สู่คนเด้อจ้า มื้อนี้น้องดาวมาลักหน่อไม้พี่น้อง ลักหน่อไม้คุณพี่สุปนี หน่อไม้กอหนึ่งอยู่หลังบ้านเพิ่นพี่น้อง <laughs> มาลักหน่อไม้ไปแกงเที่ยงก่อนนะ ตอนเช้ากินต้มไก่ไปแล้ว ตอนเที่ยงสิแกงหน่อไม้พี่น้อง นี่ ลักจ้า ลัก <laughs> อย่าปากเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผู้เจ้าเพิ่นสิฮู้ <laughs> เฮาสิเอาอยู่นี่แล้ว เฮาก็สิไปเบิ่งอยู่กอของเฮาอยู่ลุ่ม สิมีแหนง โอ้ย ชึบชึบชึบจ้า นี่ ได้แล้ว เบิดแล้วบ่ หนึ่งหน่อ หนึ่งหน่อ อึบ นี่หน่อหนึ่งก็หักกะพ้นพี่น้อง สิจ่งไว้ซะก่อน เฮาก็สิเอาหน่อนี้ นี่ได้แล้วจ้า ลักหน่อไม้คุณพี่สุปนี กอหน่อไม้หลังบ้าน โอ้ย จ้า ได้แล้ว เฮาย่างลงมาฮอดเฮือนเฮาแล้ว เฮาก็สิมาเบิ่งอันหน่อไม้อยู่กอของเฮาพี่น้อง ได้ยินแต่คุณพี่สุปนีเพิ่นว่าแหนงมันป่ง เดี๋ยวเฮาจะไปเอามาตื่มกัน พอได้แกงตอนเที่ยง นี่บรรยากาศเฮือนสวน ลมพัดเย็นว้อยๆ เลยพี่น้อง ลมพุ้นน่ะ เย็นคักๆ อากาศฮ้อนๆ แต่ละมื้อก็พออยู่อยู่ ในสวนเฮานี่มันลมพี่น้องเอ้ย นี่กอไผ่ กอหน่อไม้เลี้ยงน้องของเฮา เฮาก็สิมาหักเอาแหนงมันไปแกง เด้ อิบ จ้า พอแกงบ่พี่น้อง นี่ จ้า หาหน่อไม้ไปตื่มกัน พอได้แกงกินเที่ยง นี่ มีอยู่เด้อ โกน สองตูด ສຽມບໍ່ດີນັ້ນຕິ. ຄັນມີສຽມຄັກໆແນ່ ເອົາມາຫາຄົ້ນນຳ ນີ້ເດີເນາະ. ສຽມກໍບໍ່ເຂົ້າ. ຍາວກໍບໍ່ໄດ້ໃຊ້. ມັນຫາກໍອອກເນາະ. ນີ້ເດ້.
ໃຊ່ແຫຼະ ຫາໜໍ່ໄມ້
ສຽມກໍໄຜ່ກັນ.
ໄດ້ບໍ່ໜໍ່ໄມ້ນະ? สบายดี สบายดีหม่อนไหม สวัสดี สวัสดีคุณหม่อนไหมครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศลาวเด้อ
โอ้
ตอนนี้น้องดาวกำลังหาหน่อไม้ เขาว่าในกอไผ่มีอะไร ในกอไผ่ไม่มีอะไร มีแต่หน่อไม้อย่างเดียว นี่คนหาหน่อไม้ ได้บ่?
ຕູດມັນ
ໄດ້ແຕ່ຕູດມັນ. ເອົາ ຄົນຖ່າຍກໍຖ່າຍດີແນ່ ທາງນັ້ນກໍໄດ້.
ໄດ້ແຕ່ຕູດຈ້າ. ສຽມກໍສຽມບໍ່ເຂົ້າ.
สวัสดีคุณหม่อนไหมครับผม สวัสดีครับ ที่นี้ที่ประเทศลาวนะครับ เคยเห็นบ่ประเทศลาว
ເອົາໄປທົ່ວໄດ້ຕື່ມກັນ ເຮົາບໍ່ໄດ້ຊື້ແນວມາໃສ່ ເດຽວມັນເສຍ. ໜໍ່ໄມ້ຢູ່ກໍອັນ ແຄມສຸກແຄມຂອງພີ່ນ້ອງ ຢູ່ລຸ່ມສວນຂອງເຮົານັ້ນແຫຼະ. ຄົ້ນຫາຕູດໜໍ່ໄມ້. ໂອ້ຍ ຫົກ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ກິນແກງໜໍ່ໄມ້ຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້? ນີ້ເດ້. ແລ້ງປານນີ້ມັນຍັງມີຢູ່ເນາະ.
ສັບບາດໃດກໍໝຸ່ນເບິດ ສຽມບໍ່ເຂົ້າ. ໂອ້ຍ ນີ້ນະ ເສຍຂອງເລີຍ ນີ້ນະ ນີ້ນະ ນີ້ ນີ້ ໃບຕອງເອີຍ ໄດ້ແຕ່ຍອດມັນ ສຽມກໍໄມ່ຜ່ານເລີຍ. ນີ້ຢູ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ ສຽມກໍໄດ້ ໂອ້ຍ ຈຳພໍໃບຕອງດຽວ ແຂ້ວສຽມຫັ້ນນະ ຈຳພໍເລີຍ ໜໍ່ໄມ້ໝຸ່ນເບິດພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ຊິບໍ່ໄດ້ ເອົາຂ້າງໆມັນສັບ ນີ້ ແບບນີ້ກໍຍັງໄຄ ໄດ້ແລ້ວອີກໜຶ່ງອັນ. ຖ້າສຽມມັນເຂົ້າໆ ເຮົາຊິຂຸດຄົ້ນໆລົງລຸ່ມ ມັນກໍຊິມີໜໍ່ໄມ້. ແຕ່ສຽມເຮົາມັນບໍ່ເຂົ້າ ສຽມກໍບໍ່ຜ່ານ. ໂອ້ຍ ນີ້ກໍໄດ້. ເຂົ້າຢູ່ບໍ່ທາງນີ້? ລົງມາສ່ອງເບິ່ງ ໄປ ບັນຍາກາດແຄມຂອງ ອາກາດດີດີ ລົມພັດເຢັນສະບາຍເລີຍ. ຮ້ອນອັນນັ້ນ ຮ້ອນເຂົ້າໄປຄົ້ນໜໍ່ໄມ້ແລ້ວກໍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອາກາດແຄມຂອງຈ້າ ລົມ ລົມວອຍໆເລີຍ. ໂອ້ ນີ້ກໍໜໍ່ໄມ້ທີ່ເຮົາຫາ ທີ່ເຮົາເຂົ້າໄປຫາພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນ ກໍໃຫຍ່ໆ ໜໍ່ໄມ້ໄຜ່ບ້ານ. ໂອ້ ລົມ ອັນນັ້ນກໍຊິເປັນຕົ້ນມະມ່ວງກະສໍນະ ອັນນັ້ນຊິເປັນກໍໄຜ່ຢູ່ທາງເທິງ ງອຍຢູ່ເທິງ ກໍນີ້ແມ່ນຢູ່ລຸ່ມ ຢູ່ແຄມຂອງເລີຍ. ໄປ ຂຶ້ນ ໂອ້ຍ ໄປ ມາກັບອັນ ອ້າວ ຄືແດ່ຫຳ ນ້ອງໃບຕອງພີ່ນ້ອງ ມືກ້ອງ ອ້າຍນ້ອງໃບເຕີຍ. ກໍໄຜ່ ກໍໄຜ່ກໍທາງລົງສວນເຮົາ ທາງລົງສວນຂອງ ຂຶ້ນໄປກໍຊິເປັນເຮືອນ ທາງຂຶ້ນກະ โอ้โห ผู้สิเป็นเฮือนของเฮา เฮาสิขึ้นจั่งใดบาดนี้ แกงหน่อไม้ยามเที่ยงจ้า ใส่หมากบวบกับเห็ดหูหนู ใส่ผักกะแยงหอมๆ <laughs> แกงหน่อไม้ อันหน่อไม้ต้มไว้กับหน่อไม้ไผ่ไม้หมอพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นตาแซ่บอยู่บ่ แกงหน่อไม้ หน่อไม้ต้มไว้ก็บ่มีคนเบิ่ง ต้มไว้แล้วก็ไปสีข้าว คุณยายก็ลืมบอกเด็กๆเบิ่งให้ ไฟไหม้หม้อพี่น้อง แกงเสย แซ่บเสย มาเด้อจ้า กินนำกันเด้อ